สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีและสวัสดี
เออ
อืมขนาดอันพิงยังเอาไปอยู่อ่ะโพดโท
เตือนแล้วเตือนแล้ว ยังเตือน ไม่ก็ยังเตือน
เนาะหอยไม่เตือนเลย
รอหนึ่ง
อ้าวเตือนกับบเตือนคือกันนะ
นี่ก็เตือน
เตือนอยู่ เออเตือนนี้
มันก็ หลายคือจะเข้าหนึ่งนาทีพู้นใดจั่งเตือน
อืม
บ่แจ้งอะอืมบ่แจ้ง
ก็คอยเปิดไมค์ปิดไมค์อยู่แล้วสัญญาณนี่ไงที่นี่มันจิ๋ว
สบายดีอ่ะสมใจสบายดี
นี่สวัสดีและสบายดีนะคะสบายดีไอ้ตาสบายดีไอ้มื้อนี้มาขึ้นอันกลางเว้นกลางคืนก็สิบ่ได้ขึ้นป้าสิวสาวก็ขึ้นเนาะ <laughs> บ่แม่นสิวสาวบ่สิวเฒ่า
โกย
คือมัวแท้เนาะ
บ่แจ้ง
สบายดีจ้าคืองามแท้น้องพุ่นน่ะอีหล่าชื่อหยังน้อสบายดีจ้าคืองามแท้น้องพุ่นน่ะอีหล่าชื่อหยังน้อหัวใจกอดกอดบ่บ่ได้ถามชื่อเพิ่นเพิ่นเข้ามาแต่เทื่อบ่ได้ถามชื่อเพิ่นสบายดีอ้ายสมใจจากสาวหญิงเด้อ
สอง
เออเว้าอีหลีข้อยอยากนอนอยากนอนสาวหญิงเอ้ย
อู้เป็นต่อ
พากันกินข้าวเที่ยงกันยังน้อมื้อนี้ไอ้ตาเพิ่นว่ายังอ้ายยังเพราะว่ากำลังกินข้าวประมาณหว่างเก้าโมงสิบโมงนี่ยังบ่ทันหิวไอ้ตากินข้าวเที่ยงแล้วบ่อ้ายกินข้าวเที่ยงหรือยังน้อชื่อสาวสมอายุกี่ปีคะชื่อสาวสม
ยัง นี่มันจะแจ้งเนี่ยมันเนาะแจ้งกันนี่แหละโอ้ยสิ่งตัวนี้เนาะ
อ้ายยังบ่อยาก
อืม
น้องก็ยังบ่ทันหิวคือกันอ้ายเพราะว่ามันยังบ่ทันฮอดชั่วโมงที่เราอั่นเราเคยกินน่ะประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสอง
อืม
สิบสี่ปี อ๋อเป็นกำลังเป็นผู้สาวน้อยตอกแม่กำลังเป็นตาแพง
ชื่อหยังก็
ชื่อสะสมข้อยสิจื้อเด้อบัดนี้เด้อเจ้าเวลาเจ้าเข้ามาหาเอื้อยนี่เอื้อยสิเอื้อยสิเอิ้นชื่อเจ้าบัดนี้
สะสมบ้านละหาน้ำบ่
แม่นบ่อีหล่าเจ้าอยู่บ้านละหาน้ำใกล้ๆนี่บ่
ไอ้สมใจไปไสน้อไอ้สมใจนี่เนาะ
อืม
มาแล้วก็หายหัวไปไสอีกแหละ
<laughs>
ชัดเจน
โอ๊ยลืม อ้าว เออ อ้าว เออ <laughs> อ้าว เออ เป็นบ่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณสำหรับเลิฟหนึ่งโอ้ยบ่แสดงตัวเนาะเลิฟหนึ่งก็เนาะโดยเพิ่นอ๋อบัตรละห้าน้ำโอ้มี เอฟ ซี บัตรละห้าน้ำบัดนี้
บัดไปบ้านละหาน้ำสิไปแวะเล่นนำเด้อ
แม่นซุเอื้อยก็ไปดูอยู่ได้สะสม อยู่บ้านละหาน้ำนี่ซุเอื้อยก็ไปดูอยู่
อืม
สิไปอั่นขอนำพี่จันพี่จันเพิ่นว่าเพิ่นมีอันนั้นเด้ใบขี้เหล็กใหญ่
สิขอหยังนำพี่จัน
อ้าวเราย่องแล้วเรียบร้อยแล้วเราใส่สเปรย์เข้าไว้ข้างในในตู้เย็น <laughs> เวลาเราซาแล้วเราก็ไปเคาะอันนั้นไปฉีดจวดๆ
สระเขาส่งตอนสิสระนั่น
แม่นติ
เออ
เลาเว้าน่ะซาแล้วแล้วฉีดใส่แล้วหั้นว่า
เออ ข้อยเห็นนางแคทนั่นเพิ่นว่าอั่นเวลาสิสระหัวแล้วเราย้องย้องใส่โลด
เออ
นั่นใบขี้กากในร่มเรือนเจ้าหั้นเด้
อ
ทางย่างมาน่ะขี้กากใหญ่น่ะ
ื ม อืม
อืม
เพิ่นว่าอั่นบ่ค่อยค้างดอกไปไสอีกล่ะ
มาเรือนเรามึงได้เก่งจ้ะ
มามาเสอิญมาพี่
เออจักหน่อย
โอ้ยสยิงไปข้างในเลยตุดตุด
บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายสะสมบ๊ายบาย
เอาไปไปแต่
ไปไวแท้กำลังมาคุยกับเอื้อยก็ไปแหละ
เขาโรงเรียนบ่
เปิดสระเลย
หรือว่าสาวส้มก็เอ้อเพิ่นยังเข้าโรงเรียนอยู่ส่ำนี้เนาะ
ยับเข้าไป
ตุดตุด
สู้เข้าไป
เสียตูดพะนะ
บ่เคยย่อท้อ
ใส่ตู้ใส่ตู้
ใส่ตูดนะคะ
เบิ่งเที่ยว
อืม <laughs>
อืม เพิ่นเข้าไปแล้วบ่
สบายดีเจ็ดดวงตานะคะ สบายดีเด้อพี่พี่ เอฟ ซี มาโอบมาลมกันในเด้อพี่พี่เอฟ
ใช่แอร์
ซี เลื่อนลงนิดนึง นะเลื่อนลงนิดนึง อืม ตื่นมาจ้ะ
อืม
เพราะว่าเว้าแล้วเด้
จั่งซั้นแหละเออว่าแล้วเดะ
นี่นะไปเลย
อืม
จ๊ะเอ๋สติกเกอร์แอบมอง บ่ต้องแอบมองเด้อบ่ต้องแอบมองเด้อ ไม่ต้องแอบมองนะคะ มาคุยกันได้เด้อ มาคุยกับสามสาวได้เด้อจ้า
บ่ออกบ่
มาอ้อมบอลนะ แม่นอยู่
อ๋อ
แอบ
รู้แล้ว
อะยังหะ
สะสมมาล้านน้ำดอกผู้สาวบ่าวออฟเฉพาะแล้วจะว่าชื่อคือคือกันตัวเจตัวยังพี่ๆหยังนี่นะ
แม่นบ่
เราว่าชื่อคือกัน
เอออืมมีผู้สาวก็บ่บอกเนาะ อืม
เพิ่นเป็นรูปหน้าปกแล้ว
อืม
แต่กี้น่ะเป็นรูปผู้สา
ฮัลโหล
อ๋อ
ว บัดนี้เป็นรูปอันบ่าวออฟบัดนี้
ฮัลโหล
โอ้ยโอ้ย
นั่น
อยู่เรือน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอิจฉาเด้เด้อ
อันนี้นะสะสมนะ
เออ
เออ
เออโอ้ยงงเด้ข้อยน่ะงงเด้
เออ บ่บ่บ่
บ่เป็นอันบ่าวออฟหรือเป็นผู้สาวแต่ว่าอันชื่อน่ะคือกันหั้นแหล้ว
มาแต่ไสน้ำผึ้ง
แต่กี้น่ะเป็นรูปผู้สาวบัดนี้มันมาเปลี่ยนเป็นรูปบ่าวออฟบัดนี้นั่น
แต่ว่าเนี่ยนะ
อืม
เออไอ้เถิงมาไ
ได้เฮ็ดหยังกันน้อสะสุมหัวเฮ็ดหยังกันอยู่เด
สบายดีจ้า นะจ๊ะ
ได้สบายดีนะจ๊ะสามสาวสบายดีสบายดีไอ้พนมไพร
สบายดีจ้า
มา
<laughs> สบายดีไอ้สบายดี
อันนั้น เบิ่งอันไลน์นี่แหละเบิ่งไลน์เพิ่นนี่แหละ
พี่จันโทรมาถามน้ำผึ้งข้อยว่าบ่ม
ดูไลฟ์ดูไลฟ์ เออเพิ่นอียากเอาไปมักมักอันหน้าเพิ่น ไอ้พนมไพรนี่เว้าแต่ให้น้องย้านในยามกลางคืนนะ เว้าแต่เรื่องกองก๊อกกองก้อย
อืม
<laughs>
แต่กงก้อยมาแต่ไส
จัก กลางเว็นน่ะเจ้าเว้าโลดข้อยบ่ย้านดอก จัดการได้ไหม
อืม
เข้าไหมเสือจะบ่มีประแจ
โอ้ยเออโอเคโอเคโอเคโอ้ยเพิ่นรูปมันเลย
<laughs>
โอ้ยดีใจเลย
เห็น
เอ้า
เห็นแต่คอมเมนต์ไหนพูดลงไป
เอ้า
อ๋อ มันเป็นแบบอันนั้นเดี๋ยวมันสิเห็นแต่แต่อัน อันคืออันเฮาไอซิดว่าหั้นเด้คอมเมนต์
อ๋อ เออ
อันพวก เอฟ ซี น่ะบ่เห็นเห็นแต่เจ้าของช่อง
อ๋อ โอเคจ้ะ
แต่ก็จัดการเองหั้นแหละจัดการเองหั้นแหละ
สบายดี <chuckles> สบายดีเด้อพี่ พี่วินัยบุตรแสน สบายดีอ้ายสบายดี
อืม YouTube
คืนนี้ข้อยมาแบบสายฟ้าแลบผมพัด เอ๊ย ลมพัดมา เอ๊ย ลม ลมพัดได้
อยู่นี่ข่อยมาแบบสายฟ้าแบบลมพัดได้
เออ แบบนี้ก็มีบ่ยาย
อืม เจ้าของช่องจัดการเอง
อืม บ่อ่านก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืม
อืม
โอเคโอเค
ช็อกโกแลตนะคะ <chuckles>
ยังบ่ได้ยังบ่ได้
อืม อืม
ได้กินแล้ว
อืม จัดการ นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ขอบคุณ
คุณอยู่เดียวบ่บ่ไปบ่เป็นหมู่บ่ตูนไปหาไอ้ตุ่นยังไงไอ้ตุ่นถอดประแจกันนะ
อือ มาไหว มาไวบ่
มาไหว
มาไว้
ก็สิไปไว
จะสิไป
มาไวก็สิไปไวเพราะว่า
พระ ว่า
มีธุ
มีธุระ
ธุระ หยัง
จำเป็น
จำเป็น
มากมาก
มากๆที่ต้องไปจ้า
จะต้องไป
สาวลินดาคงจะไม่ว่าอะไรนะจ๊ะ
โดยอ้าย โดยโดยโดย
มีธุระก็ไม่เป็นไรนะคะ
บ่เป็นหยังเด้ออ้ายเด้อไปธุระก่อน
ไปธุระก่อนแล้วค่อยมาใหม่
<chuckles> ไปธุระก่อนจั่งมาใหม่ จั่งมาให้กำลังใจซุมน้องใหม่
แม่น
ใช่แล้ว
จ้า พี่เพิ่น เอ๊ย อ้ายวินัยบุตรแสนมา
ว่าหวานแท้ไอ้ในเส
<chuckles>
ไม่ลงมาเนี่ย
บ่แจ้งก็แจ้งอยู่ในนั้นน่ะ
อืม
บ่มีแล้วก็บ่มี
ส่ำนี้โอเคอยู่
อืมโอเค
บางทีก็จนบ่แนมบ่อยากออก
อืม
ไอ้สนใจไปใช้เรายังอยู่เนาะ
อืม
อืม
ไปใช้เนาะ
ว่าสบายดีแปดดวงตาเด้อ ลงมาพูดมาคุยกันได้เด้อ พี พี เอฟ ซี
ขอบคุณหกล้านดวงตาแปด love แปดไลค์นะคะใครที่เข้ามาก็ฝากกด love กดไลค์ด้วยนะคะ
แนมบ่อยากเห็นถ้ามันเหลือม
เออ
กลุ่มนึง
ปริ้งปริ้งนะคะ
หือ
ส่วนอาไทยขึ้นมาบ่อยากขึ้นมาได้
นั่นไง
เนี่ยบ่โอ้
อืม
ชี้แล้วเขามันไง
อืม
มาโบกเฮือนแล้วล่ะสิเมื่อเพิ่นว่าอืมเฮ็ดหยัง
ซีแบบใหม่ๆตัวเก่านี่บ่ให้เราดอกยมันหมู่
แม่นบ่ยายอืมสีเฮิงละมุนี่เนาะ
อืม อืมเดี๋ยวมันหมู่บ่ให้เราเขียนซีใหม่นี่ประมาณระบบของน้ำแล้วบ่
มันเป็นหยังบ่ เออ
ประมาณสองสามมื้อเนาะ
เออๆๆ
ประมาณมื้อกับมื้อซีมันอยากมันหมู่เนี่ยอยากมาให้อยากให้เขาใหม่ให้เรา
อืม เขาก็ว่าอยู่แล้วเขาสิชี้เอาใหม่บ่
อืมซีใหม่เนี่ย
อืม
แบบว่าอยากให้เรากินงามๆแหน่หั่นเด้
เออ เออแม่นแล้วๆเขาก็สิชี้เอาใหม่อาจจะกระลบอีกบ่สิเจอกันนี่
อืม ถูกไหม
ทักทายนะคะ ทักทายเด้อ
ไปล่ะ
บ่าวแออิหยัง
ไปไปล่ะ
<laughs> บ่าวแอหนึ่ง
ไม่มึงไป
<laughs> สบายดีสบายดีบ่าวแอเด้อจ้ะสบายดีนะคะ
สบายดีบ่าวแอสบายดี
สติกเกอร์เย้วเย้จากอาชมใจเด้อ
กำลังเว้าควันน่ะสมใจว่าสมใจไปไสมาวะอืมอืม
ปรากฏคันหัวเลย
ของบ่มีดีเสีย
จักโมงสิจะมาเมื่อคืนนี่
เก้าโมงเก้าโมงไป
ก็เดี๋ยวอีกเกิด ไม่สบายเป็นไข้บ่าวแอว่า อ๋อ
อืมไปขุดกบ
โดยอ้ายโดย อ๋อ ไปขุดกบบ่อน
ไปขุดกบอยู่ไสน้อ ไปขุดกบอยู่ไสอ้าย
ไปขุดกบที่ไหนคะ เอามาให้ป่นเด้ออ้ายสมใจเด้อ
อืม
ไปเอามาให้ป่นแหน่ อยากกินป่นกบเด้ ลวกผักกะเดา ทำใหญ่
โอ้โหไหน
<laughs> เออ
ไหนไหนไหน
อยู่ทุ่งเพิ่นว่า
เดี๋ยวนะ
อืม
กดหัว
ได้
ได้หลายบ่
กดหัว
จักโตแหละ
กดกันหัว แปลกๆหัว
อืม
ได้หลายบ่อ้ายสมใจ
ทางนี้ขุดเขียดขุดปู
ทางนี้ขุดเขียดขุดปูโอ้ยเขียดปูก็แซ่บคือกันอ้ายปู
อยากไปขุดนำเด้บ่าวแอ
อยากไปถือคุให้เด้บ่แอข้อยอยากไปถือคุให้เจ้า
เขียดก็แซ่บคือกัน ข้อยอยากไปจกหู
<laughs>
ข้อยอยากไปจกหูข้อยนะ อิ่มอิหยังเกาะเอมมี่ได้สองโตอ๋อ
อ๋อ
เอมมี่ได้สองโตเอมมี่ไปกับใครเนาะ
แม่นบ่ เออ เนาะ
อิหยังเกาะอืม
จะเว้าอิหยังบ่แอ โอ๊ย
อือ
เดี๋ยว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 จะโดนหลังประแจ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เจ้าเด้อ
อืมเขาสิล้างประแจเพิ่นอยู่ดอก
<chuckles>
ไปครับ
ตา อ๋อ
ไปเด้อไปเด้อ
งมหอยมาผัด เราว่าซุเรานี่แหละคิดลึกเองนะ โอเค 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 บ่าวแอ โอเค
อยากนี่เนาะอยากกินผัดหอย
แม่น เจ้างมหอยมาผัด ผัดกินกับข้าวจ้าวบ่ บ่าวแอ หอยกับกี้หรือว่าหอยจูบคะ
อืม
ขี่รถโคตรลีโคตรลีโคตรลี
อืม
จากดวงตาอยู่
โคตรลีพี่น้องโคตรลี
ขึ้นอยู่ได้ ขึ้นอยู่ได้ ยายหยองงกหยัง งอกแหละ
งกงก
แต่สิงก
งกงก
อืม
<laughs>
บ่ได้งอกหยังเด้อ
งมหอยอยู่ตามหนองบ่าวแอเพิ่นว่าโอเคจ้าอ้ายโอเค ซุมน้องนี่แหละคิดเลิกเอง ก็งอกแหละเนาะ
อืม
ถ้าหญิงบ่งอกข้อยนี่แหละสิงอก งอกนั้นเป็น งับงับ <laughs> บ่าวแอบอกงับงับ ดองแต่งหึง
เดือนแล้วจ้ะ
อืม
แล้วลงมืออยู่ไส
บ่
อืม อือฮึ
ถ้าบ่ค่อยมีเวลา
โดนๆเทื่อ โอ้ย ส่องไว้ส่องอันมือจ้อยบ่
เออ
ตก
<laughs> ยังคือว่านั่นแหละ
กำลังดีใจโอ๊ย
ลบออกจะบ่
ลบคอออกแล้ว
อื
ไม่ใช่มือโดน
ม
บ่เต็ม
<laughs> กดก็ว่าอยู่ จิ้มเลย โอ้ยเนาะผู้บ่าวเนาะ
แต่บัก
อา
เอฟซี